เป็นมนุษย์เป็นได้เพราะใจสูง เหมือนหนึ่งยูงมีดีที่แววขน ถ้าใจต่ำเป็นได้แต่เพียงคน ย่อมเสียทีที่ตนได้เกิดมา ใจสะอาดใจสว่างใจสงบ ถ้ามีครบควรเรียกมนุษย์สา เพราะพูดถูกทำถูกทุกเวลา เปรมปรีดาคืนวันสุขสันต์จริง ใจสกปรกมืดมัวและร้อนเร่า ใครมีเข้าควรเรียกว่าผีสิง เพราะพูดผิดทำผิดจิตประวิง พาแต่สิ่งนำตัวกลัวอบาย คิดดูเถิดถ้าใครไม่อยากตก จงรีบยกใจตนรีบขนขวาย ทำความดีเสียได้ก่อนตัวตาย ก็สมหมายที่เกิดมาอย่าเชือนเอ่ย เจริญธรรมเจริญพรท่านผู้ชมทุกๆท่าน ยินดีต้อนรับสู่สถานลานบุญออนไลน์วัดเจดีย์ตำบลคอนสาร อำเภอคอนสาร จังหวัดชัยภูมิ วันนี้เรื่องคิดดีชีวิตดี ชีวิตเราเราจำเป็นจะต้องบริหารจัดการไปในทิศทางที่ดี ปรารถนาให้มีความสุขความสำเร็จความเจริญรุ่งเรือง เขาทำนองว่าอยากให้ชีวิตเราปรับเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดี เราก็มาปรับความคิด เพราะความคิดเป็นเข็มเข็มทิศนำชีวิตของเราออกจากที่มืดไปสู่ทางที่สว่าง ออกจากหนทางที่ขรุขระไปสู่หนทางที่ราบรื่นเรียบร้อย จากที่คับแคบไปสู่ที่กว้างขวาง จากที่ไม่ดีไปสู่สถานที่ดีๆ ด้วยความคิดท่านผู้ชมทั้งหลาย วันนี้เรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกัน หนึ่ง อดีตคือสิ่งที่ต้องทิ้ง อดีตที่ผ่านมา สิ่งที่ผิดหวัง ความทุกข์ เครียด วิตก กังวล หม่นหมอง ทั้งหลายทั้งปวง เราทิ้งมันไปซะ อย่าไปร่ำรี่ร่ำไร อย่าปล่อยโหยหา หรืออย่าไปคิดอยากให้มันเกิดเช่นนั้น เพราะสิ่งที่เป็นอดีต แม้จะเป็นเรื่องไม่ดี มันก็ไม่สามารถจะกลับมาย่ำยีจิตใจเราได้ แต่มันก็จะมาได้ ถ้าเราไปคิดเหมือนในอดีต ไปทุกข์ใจเหมือนอดีต อดีตก็จะกลับคืนมาย่ำยีจิตใจเราให้ทุกข์เศร้าระทม เขาเรียกว่าทุกข์กับอดีต และเรื่องที่ดีในอดีต ก็อย่าไปคิดว่ามันจะต้องกลับมาอีก เช่นเดียวเหมือนทุกขั้นตอนทั้งรอยยิ้มความสนุกสนานความรื่นเริงบันเทิง อ่ายิ้มแย้มแจ่มใส ถ้าเราไปดึงอดีตมา มันก็จะเครียดเหมือนกัน เพราะเราคาดหวังให้เป็นเช่นนั้น อยากให้ความสุขเหมือนกับอดีต เพราะฉะนั้นปราชญ์โบราณถึงสอนว่าอดีตคือสิ่งที่ต้องทิ้ง แต่ไม่ได้หมายความว่าทิ้งซะทีเดียว ท่านก็ยังขมวดต่อท้ายว่า อดีตเก็บไว้เป็นเครื่องเตือนใจ เรื่องเลวร้ายอย่าคิด กลับไปทำไปพูดไปคิดอีก ส่วนเรื่องดีเก็บมาเป็นแรงบันดาลใจ กระตุ้นเตือนส่งเสริมให้เรากระทำและบำเพ็ญคิดพูดทำในสิ่งที่ดีให้มากขึ้น กว้างขวางมากขึ้น ละเอียด และเกิดความถี่ในการทำความดีอย่างต่อเนื่อง อย่างนี้จะเป็นเรื่องที่ดีไม่ใช่น้อย สอง ปัจจุบันเป็นสิ่งที่ต้องทำ ถ้าลำพังท่านผู้ชม เราคิดเรื่องดีกันเฉยๆ ถามว่าสำเร็จไหมครับ ไม่หรอก ถ้าเราพูดกันเฉยๆ สำเร็จไหมก็ยังอีก คุยกันวิพากษ์วิจารณ์จะเริ่มต้นจะทำอย่างนู้น จะสร้างสิ่งนี้ จะผลิตสิ่งนั้น จะเริ่มต้นโครงการนี้ เขียนแล้วก็เขียนอีก คุยกันแล้วคุยอีก ก็ยังไม่สำเร็จท่านผู้ชมทั้งหลาย บิดาแห่งความสำเร็จอยู่ข้อที่สาม คือการลงมือทำ เพราะการลงมือทำมันเป็นจุดเริ่มต้นของความสำเร็จ หรือเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีงาม เพราะฉะนั้นลงมือทำวันนี้และความสำเร็จจะอยู่ไม่ไกล บางโครงการอาจต้องใช้เวลาหลายปี บางกิจกรรมอาจต้องใช้เวลาแค่เดือนสองเดือน บางกิจกรรมก็แค่วันเดียวก็สำเร็จเสร็จสิ้นแล้ว เพราะฉะนั้นปัจจุบันเป็นสิ่งที่สำคัญ อะไรที่ผิดพลาดก็แก้ไข ขอโทษขออภัย เริ่มต้นใหม่ตั้งต้นใหม่ให้โอกาสตัวเองให้โอกาสผู้อื่น และปัจจุบันเป็นสิ่งที่เรา คิดใหม่และก็ทำใหม่ หรือทำเหมือนเดิม แต่เพิ่มเติมสิ่งที่ใหม่ๆเข้าไป วิธีคิดหลักการ หรืออ การต่อยอด หรือทำให้มันชัดเจนมากขึ้น ทำให้มันกว้างขวางมากขึ้น ก็สามารถทำได้ เพราะฉะนั้นปัจจุบันนี้มีค่า แต่หลายคนมักจะบอกว่าถ้าคนเราสารวนอยู่แต่กับเรื่องอดีต ร่ำเรียร่ำไรอยู่กับในอดีตมากจนเกินไป แล้วก็คาดหวังแต่เรื่องอนาคตไปข้างหน้า ฝันกลางวันอยากได้นู่นได้นี่อยากได้สำเร็จ แต่ ไม่มีเวลาให้กับปัจจุบัน และชีวิตมันจะดีขึ้นอย่างไร เพราะฉะนั้นทำเดี๋ยวนี้เริ่มต้นตั้งแต่วันนี้ และความสำเร็จความสุขอยู่ไม่ไกลท่านผู้ชมทั้งหลาย สาม อนาคตคือสิ่งที่ต้องหวัง แน่นอนทำอะไรไม่หวังไม่มี ทำอะไรไม่มีเป้าหมายก็ไม่มี แต่ก็ยังมีอยู่นะ บางคนทำอะไรผิดพลาดไม่เคยเริ่มต้นเลย เพราะคิดแต่ว่ามันคงไม่ดีขึ้นหรอก นี่ก็จะสิ้นปีแล้ว ก็ไม่เห็นดีขึ้นเลย รายได้ก็ไม่เห็นดีเลยขึ้น สุขภาพก็ไม่เห็นดีขึ้น ความรู้ก็ไม่เห็นมากขึ้น แต่จริงๆ มันมีสิ่งดีเกิดขึ้นอยู่ แต่เราต้องใช้หัวใจเป็นเครื่องวัด อย่าใช้ความลำเอียง อย่าใช้ความชอบความชัง หรือความไม่พอใจอะไรบางเรื่องมาตัดสินว่ามันไม่ดีขึ้น จริงๆเราดีขึ้นทุกวันท่านผู้ชมทั้งหลาย เรามีอายุที่มากขึ้น เรามีกำลังกายกำลังใจที่มากขึ้น บางช่วงมันอาจจะลดทอนน้อยลงบ้าง มันก็เป็นธรรมดา เราก็สร้างขึ้นใหม่ ทำขึ้นใหม่ได้ นะ อนาคตยังมีความหวังยังอยู่ นะ ชีวิตยังมีความหวังยังอยู่ สติปัญญายังคิดได้พูดได้ทำได้ ก็เพียรพยายามไป เพราะความพยายามจะทำให้อนาคตในวันพรุ่งนี้มะรืน หรือปีถัดไปมันดีขึ้น แต่ถ้าเราไม่ทำวันนี้ให้ดีขึ้น ถามว่าพรุ่งนี้มันจะดีได้อย่างไร เพราะพรุ่งนี้คือคำตอบของวันนี้ ปีหน้ามันได้คำตอบจากปีนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเราทำอนาคตให้สดใส คุณต้องทำปัจจุบันให้ชัดเจน ถ้าปัจจุบันไม่ชัดเจน อนาคตมันจะมัวหมอง อนาคตมันจะเลือนลาง เขาเรียกว่าโฟกัสจะไม่ชัดเจน มันจะลางๆ ไม่ชัด รายได้ก็จะไม่ชัด สุขภาพก็จะไม่ชัด ผลการเรียนก็จะไม่ชัดเจน เพราะคุณทำปัจจุบันไม่ดี เพราะฉะนั้นเรื่องอนาคตเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำนายได้ ถ้าคนนั้นขยันรับผิดชอบ กระตือรือร้น เป็นคนประหยัดมัธยัสถ์ มีสัมมาคารวะ โอกาสที่ชีวิตคุณจะเจริญรุ่งเรืองมีมาก แต่ตรงกันข้าม ถ้าทำในวันนี้ขี้เกียจ ไม่อ่านไม่ศึกษา กินแต่บุญเก่า เล่าแต่เรื่องอดีต นินทาใส่ร้าย ไม่ทำอะไรให้มันดีขึ้นเลย อนาคตก็ไม่ต้องทำนายว่ามันจะดีไหม มันก็ยิ่งแย่ เพราะเราจุดสตาร์ทมันอยู่ที่ความย่ำแย่ ชีวิตก็ต้องแย่มากกว่าที่เป็นอยู่อย่างแน่นอน สี่ สุขบ้าง ทุกข์บ้าง ต้องเข้าใจ ไม่มีใครสุขทั้งวันหรอกท่านผู้ชมทั้งหลาย ไม่มีใครยิ้มทั้งวันก็เป็นบ้าไปแล้ว ไม่มีใครร้องไห้ทั้งวันหรอก ก็วิกลจริตไปแล้ว เพราะฉะนั้นสุขบ้าง ทุกข์บ้าง นึกเสียว่าสุขทุกข์เป็นรสชาติของชีวิต เป็นลีลาของชีวิต เป็นช่วงวรรคตอนของชีวิต เป็นจังหวะของชีวิต ในสุขนั้นบ่งบอกว่าเราสร้างเหตุดี เราคิดดีพูดดีทำดี ประพฤติดีมีน้ำใจ เราจึงได้ความสุข ได้ความสำเร็จ ได้การยอมรับ ได้คำชมเชย ได้รางวัล ได้เกียรติบัตร ได้มิตรภาพ บางช่วงบางตอน เราอาจจะประมาท เช่นเสพสิ่งเสพติด มีโรคภัยเครียด กับคนในครอบครัวในเพื่อนร่วมงาน ก็ทำให้สิ่งที่เราทำนั้นผิดพลาดคลาดเคลื่อนบ้าง เรียกว่าเกิดความทุกข์ ความทุกข์ก็มีสาเหตุท่านผู้ชมมันเกิดขึ้นเองโดยเปล่า โดยสาเหตุไม่ได้ พุทธเจ้าทรงตรัสว่าสุขทุกข์ล้วนมีมาจากสาเหตุ ถ้าเราสร้างเหตุดีแน่นอนผลก็เป็นความสุข ตรงกันข้ามถ้าเราสร้างเหตุไว้ไม่ดี เหตุอะไรที่ไม่ดีบ้างท่านผู้ชมทั้งหลาย คิดในทางที่ไม่งาม พูดในทางที่ไม่เหมาะ ดำเนินชีวิตในทางที่ผิดศีลธรรมกฎหมายบ้านเมืองเบียดเบียนตนเองและผู้อื่นนั่นคือเราสร้างเหตุไม่ดี ผลก็ย่อมเป็นทุกข์ทุกข์คืออะไร ความไม่สบายกายความไม่สบายใจ คับแค้นอึดอัดน้อยใจร้องไห้เสียใจ นะคิดแคบ วิตกกังวลหม่นหมอง เขาทำนองว่าอยู่ร้อนนอนทุกข์นั่นแหละ นั่นคือเหตุที่ไม่ดีนั่นเองเพราะฉะนั้นสุขทุกข์เราต้องทำความเข้าใจ คำว่าเข้าใจก็คือเข้าใจว่ามันมีเหตุมันจึงเป็นเช่นนั้น เพราะฉะนั้นอะไรที่มันเกิดขึ้นกับเราท่านผู้ชม เราเป็นคนสร้างเหตุเหล่านั้นขึ้นมาลองนึกย้อนดูด้วยใจที่เที่ยงธรรม อย่าลำเอียงเนี่ยสุขที่มันเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นงานธุรกิจ ชีวิตครอบครัวเงินงานความรักสุขภาพทั้งหลายมันมีเหตุ อ่าเหตุดีผลดี เหตุไม่ดีผลก็ย่อมไม่ดีนั่นคือธรรมชาติความจริงที่เราต้องยอมรับฉะนั้นจึงเชิญชวนท่านผู้ชมทั้งหลายเรามาสร้างเหตุที่ดีเพื่อให้ได้ผลที่ถูกต้องดีงามเป็นความสุขและก็ชวนกันลดละเลิกเหตุที่ไม่ดีทั้งปวงทั้งหลายเพื่อให้ความทุกข์มันน้อยมันคงไม่หายสักทีเดียวตราบใดเรายังไม่ได้เป็นพระอริยบุคคลก็ต้องฝึกฝนตัวเองทำสิ่งที่ดีลดสิ่งที่ชั่วต่อไป ห้า ผิดพลาดต้องรู้จักให้อภัย ชีวิตเราจะดีขึ้น เราต้องเรียนรู้คำนี้ด้วย ผิดพลาดต้องให้อภัย ไม่มีใครทำสิ่ง ที่ผิดพลาดหรือถูกต้องทั้งหมด มีลูกศิษย์ คอมเมนต์มาถามอาตมาว่าพระอาจารย์ คนที่ไม่เคยผิดพลาดมีไหม ตอบได้เลยไม่มี คนที่ไม่เคยพูดผิดมีไหมก็ไม่มีอีกนั่นแหละ คนที่ไม่เคยคิดผิดพลาดเลยมีไหมก็ไม่มีอีก ตราบใดเรายังคิดยังพูดยังทำอยู่ การผิดพลาดมันก็เป็นธรรมดา เพราะคนยิ่งพูดมากโอกาสจะผิดมากก็มี คนที่คิดมากโอกาสที่จะคิดมากก็มีคนที่จะทำมากโอกาสที่จะผิดมากก็มี แต่นั่นหมายความว่าถ้าผู้ใดก็ตาม ฝึกฝนตัวเองให้ดีแล้ว ในการคิดที่ถูกต้องสร้างสรรค์ในเชิงบวก ในการพูดที่ดีงามเป็นประโยชน์หรือการกระทำที่ถูกต้องเหมาะสมแล้วคุณก็จะทำผิดพลาดสิ่งนั้นน้อย หรือแทบจะมองไม่เห็นเลย แต่ในยะจริงๆน่ะมันมีความผิดพลาดถามดูใครก็ได้คนที่เก่งๆคนที่ประสบความสำเร็จ เขาจะรู้สึกไม่ดีกับบางเรื่องนั่นคือความผิดพลาดแต่เขาก็จะมองข้าม แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าไม่ไปปล่อยปละละเลยความผิดพลาดเล็กน้อยนะ ก็ต้องแก้ไขใส่ใจเพราะจุดเล็กๆไฟไหม้ก็เกิดจากการลัดวงจรจุดเล็กๆมะเร็งที่ฆ่าชีวิตคนก็เกิดจากจุดเล็กๆเนื้อร้าย ที่ไม่ได้การรักษาบรรเทาชั้นใดก็เหมือนกันชีวิตคนเราที่เป็นทุกข์ปัญหาชีวิตส่วนตัวครอบครัวการงานล้มเหลวก็เพราะปัญหาเล็กๆที่ไม่รับการแก้ไขเพราะฉะนั้นผิดพลาด ก็ต้องให้อภัย เริ่มต้นเลยครับให้อภัยตัวเอง และให้กำลังใจตัวเอง และที่สำคัญปลุกปลอบกำลังใจสร้างขวัญกำลังใจขึ้นมา ว่าฉันมีความรู้ความสามารถฉันจะตั้งใจทำให้มันดีกว่าเดิม ฉันจะเอาความผิดมาเป็นบทเรียน ฉันจะเอาความผิดมาเป็นเบรกเตือนใจฉันอย่าไปทำอย่างนั้นนะอย่าไปคิดเช่นนั้นนะอย่าไปประพฤติ ทั้งที่ผ่านมานั่นคือเรามาเตือนตัวเราเรียกว่าเอาผิดมาเป็นครู เอาผิดมาเป็นเบรกเตือนเราไม่ให้ถลำไปเช่นนั้น ให้อภัยตัวเองในขณะเดียวกันเราก็ต้องเรียนรู้ที่จะให้อภัยคนอื่นโดยเฉพาะให้อภัยคนที่มีพระคุณกับเราเช่นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ผู้บังคับบัญชาผู้มีพระคุณทั้งหลายญาติผู้ใหญ่ใจดีทั้งหลายที่ทำผิดพลาดกับเราอาจจะด้วยคำพูดกิริยาอาจารย์บางอย่างที่เราไปถือเอาโทษโกรธเกลียดท่านเราก็ต้องยอมให้อภัยเพราะณวันหนึ่งเมื่อเราผิดพลาดกับคนที่เรารัก เราก็อยากให้เขาให้อภัยจริงหรือไม่จริง เพราะให้อภัยมีแต่ได้ได้มิตรได้ความรู้ได้การช่วยเหลือได้โอกาสที่ดี เยอะแยะมากมายแต่ถ้าเราโกรธเกลียดกันแล้วไม่ยอมให้อภัยกัน ไม่ให้อภัยโกรธเกลียดมันก็มีแต่เสียเสียญาติเสียมิตร เสียโอกาสนะเสีย มิตรภาพ เสียบรรยากาศอ่ะท่านผู้ชมทั้งหลายเพราะฉะนั้นผิดพลาดต้องเรียนรู้ที่อภัยเราจะเดินก้าวไปข้างหน้าได้อย่างงดงาม หก ตำหนิได้ต้องยอมรับ ข้อนี้ก็สำคัญ บุคคลทั้งหลายที่ประสบความสำเร็จในชีวิตมีความสุขเพราะได้รับการตำหนิ ได้รับการตักเตือน นะในทางพระศาสนาท่านสอนว่าอัตนาโจทยตานังจงเตือนตนด้วยตนเองจงตำหนิตนเองจงเตือนตัวเองจงเบรกตัวเองจงปรับปรุงตัวเองให้ได้ เพราะคนอื่นจะมาเตือนเราต่อเมื่อเขาอยู่ข้างหน้า แม้เขาอยู่ต่อหน้าเราถ้าเขาไม่ปรารถนาดีเราเขาก็ไม่เตือนเรา แม้บางทีเขาปรารถนาดีจะเตือนเราแต่เราไม่เห็นความหวังดีของเขามันก็ไม่ได้เกิดประโยชน์ก็เกิดการโกรธเกลียดมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้น เวลามีคนตำหนิเราท่านผู้ชมทั้งหลาย โบราณก็สอนว่ามีคนตำหนิเราเหมือนเขาชี้ขุมทรัพย์ให้ หมายความว่ายังไงเขาชี้ถูกชี้ผิดเนี่ย แปลว่าเขาปรารถนาดีกับเรา บางทีเรามองไม่เห็นนะ คำพังเพยว่า ตดคนอื่นมองเหลนมอง โทษคนอื่นมองเห็น เท่าเส้นขน ตดของตน ขอโทษทีโทษคนอื่นมองเห็นเท่าเส้นขน โทษของตน โทษคนอื่นมองเห็นเท่าภูผา โทษของตนนั้นหนามองเห็นเท่าเส้นขน ตดคนอื่นเหม็นเหลือเหม็นเหลือจะทานทน ตดของตนแม้เหม็นไม่เป็นไร นี่เห็นไหม คนมันเข้าข้างตัวเอง นะเพราะฉะนั้นเนี่ยโทษคนอื่นมองเห็นเท่าภูผาคือมากมายเหลือเกินทั้งที่ความผิดเท่ากันท่านผู้ชมทั้งหลายความพลาดพลั้งนิดเดียวเหมือนกันแต่การมุมมองของคนเราไม่กันถ้าคนที่ใจแคบจะเห็นความผิดของคนอื่นอุ้ยมากมายให้อภัยไม่ได้เป็นความผิดรุนแรง แต่ในขณะเดียวกันมองเข้าตัวเองกลายเห็นแก่ตัว โอ้ยฉันผิดน้อยเดียว แล้วก็ไม่ถือว่าผิดพลาดหรอกนิดเดียว แต่คนนั้นผิดมากเนี่ยเห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้น คนเราจะมีความสุขชีวิตมันดีขึ้น ก็ยอมรับยอมรับการตำหนิติติง เตือนได้บอกได้แล้วเอาคำตำหนิตักเตือนนะครับมาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเพราะเปลี่ยนแปลงแล้วมันดีขึ้นเพราะปรับแล้วมันก็รู้สึก สบายใจ เหมือนเราปรับเสียงเครื่องขยายเสียงอะ ถ้าเสียงมันดังอู้อี้อืดอาดเราก็ปรับวอลลุ่มนิดหนึ่ง พอมันตรงที่ตรงล็อกพอดี ไม่ลำเอียงไปด้านใดหนึ่งเสียงก็จะนุ่มนวลน่าฟัง ชั้นใดก็เหมือนกัน คนเราก็ต้องยอมรับปรับปรุงตัวเอง ครูบาอาจารย์สอนสั่งก็เชื่อฟังเคารพ พ่อแม่ตำหนิเตือนก็ต้องฟังและก็ปฏิบัติตาม ผู้บังคับบัญชาสามีภรรยาอยู่ด้วยกันเขาเตือนเรา เออพ่อเออแม่อย่างนี้ไม่เหมาะเนาะใช้จ่ายมากเกินไป เออควรลดลงบ้าง เราก็ฟัง หูเขาให้มาสองข้างเนาะช่วยฟังเยอะๆ ตาก็ดูมากๆ จิตใจให้มาดวงเดียว ก็ให้เป็นคนหนักแน่นใจเย็นใจดีถ้าเป็นคนหนักแน่นใจเย็นใจดีทุกอย่างแก้ไขได้พัฒนาได้ แต่ถ้ายังเป็นคนใจแคบขี้โกรธขี้เกลียดขี้น้อยใจชีวิตไปต่อได้ยากมาก ต่อมาข้อที่เจ็ด ปรับตัวได้ยอมรับการเปลี่ยนแปลง ข้อนี้ก็สำคัญ การปรับตัว เป็นศิลปวิทยา ที่สำคัญในชีวิตของคนเรา เราได้ยินสำนวนคำพังเพยเชื่อว่าทุกท่านเคยได้ยินคำว่าเข้าเมืองตาหลิ่วก็หลิ่วตาตาม นะ อยู่ที่ไหนก็ปรับตัวที่นั่น อย่าทำตัวเป็นคนแหกคอกนอกระเบียบ ดูกฎกติกาดูมารยาทดูระเบียบวินัยดูธรรมเนียมปฏิบัติที่ดีแล้วเราจะอยู่ที่นั่นได้อย่างมีความสุข ปรับตัวได้ ปรับใจได้ปรับพฤติกรรมได้ ปรับการกิน เมื่อไปอยู่ ต่างประเทศอยู่ต่างจังหวัดต่างภูมิภาคประเพณีก็ปรับตัวให้กับทานอาหารพื้นบ้านของเขาให้ได้ แม้ไม่ชอบก็อย่าไปแสดงออกนอกหน้าจนน่าเกลียดเรียกว่าปรับตัวได้ปรับตามภูมิประเทศปรับตามประเพณีวิถีชีวิตปรับตัวครับ ถือตัวชีวิตอยู่ไม่มีความสุขหรอก เราไปต้านวิถีชีวิตความคิดว่าทำมากเกินไป เราก็อยู่ยากลำบาก ถ้าเราปรับตัวก็อยู่ง่ายกินง่ายปรับตัวได้ชีวิตมีความสุขชีวิตดีขึ้นกว่าที่คิดอย่างแน่นอนขอบคุณอนุโมทนาบุญทุกคนทุกท่านที่เมตตา ฟังธรรมะในยามค่ำคืนเช่นนี้ตอนนี้ก็ตกไป ห้าทุ่มกับสามสิบหกนาที พอดีท่านมามีภารกิจต่างจังหวัดเพิ่งกลับมาที่วัดเจดีย์ก็เลยถือโอกาสเล่าธรรมะให้ท่านผู้ชมทั้งหลายในช่วงมิดไนท์กลางคืนก็ถือโอกาส ขออภัยที่ออกอากาศค่อนข้างดึกไปนิดหนึ่งขอบคุณญาติมิตรทุกท่านที่ให้เกียรติรับชมรับฟังขอให้ทุกท่านสุขภาพดีโชคดีแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขเจริญพร